น้องบีน่า
นางบีน่า
วันนี้
วันนี้
จะมาแรงตาย
มาเวียงกาย
และวันนี้น้องบีน่า
วันนี้น้องบีน่า
ออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอก
แรงดังๆฮิตะ ออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอก
มากินข้าว
มากินข้าว
กับเพื่อนมามี
กับเพื่อนมามี
นุกนุกหมาก
นกหมาก
มามามีออกจากบ้าน
มามีออกจากบ้าน
บีบีน่าวิ่งตาม
บีน่าวิ่งตาม
แคบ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 เลย
แคบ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 เลย
ขึ้นหลอดตามมามี
ขึ้นรถตามมามี
มาถึงขึ้นตามเลย
มาถึงขึ้นตามเลย
หายแรกฉับฉับอีตา
เออ บีน่าแรงตายฉับไหม บีน่าแรงตายฉับไหมคะ
แล้วก็บีน่า น้อง น้องบีน่าจะไปช้อปปิ้งด้วย
น้องบีน่าจะไปช้อปปิ้งด้วย
หาย
ทำไมทำไมจะไปช้อปปิ้งอะคะ
ก็หนูอยากไปเดี๋ยวก็หนู
เอาเอาเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาอีไปช้อปปิ้งเสืออะไร เสืออะไร
ซื้อเสื้อ
เสือเสื้อเสือกี่ตัว
เสื้อ หนึ่งตัวสองตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวสองตัว
สองตัวอ่ะเอาสีอะไรมั่ง
สีฟ้ากับสีขาว
สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าขาว
เก้า นานานาคริสนั่นแหละ
ราคี
นะคริสมาแล้ว
นาคริสมาแล้ว
ราคีมาแล้ว ใครอ่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล